ปอนเป็นหนุ่มโรงงาน วันนี้เขาต้องทำงานเข้ากะกลางคืน และเลิกงานกลับบ้านตอนตี 3 ในระหว่างทางที่เขาขับรถกลับบ้านนั้น เขาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงยืนโบกมือเรียก พี่คะ พี่คะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ พี่คะ มีรถจมน้ำอยู่ตรงนั้นนะคะ ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมโทรแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้นะครับ เมื่อคุยโทรศัพท์เสร็จ เขาก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นเพื่อไปดูรถ พี่เห็นรถจมน้ำได้ไงอะครับ พี่ขับรถผ่านมาพอดีเหรอครับ หญิงสาวไม่ตอบกลับบอกกับเขาว่า พี่ช่วยโทรแจ้งญาติคนที่อยู่ในรถด้วยนะคะพี่ ได้ได้ครับพี่ ฉันขอขอบคุณคุณมากเลยนะ ครับครับพี่ไม่เป็นไรครับ เมื่อกู้ภัยมาถึงปอนได้รู้ที่หลังว่า ผู้หญิงที่โบกมือเรียกเขานั้น คือผู้หญิงเดียวกันที่เสียชีวิตอยู่ในรถที่กู้ภัยกำลังช่วยออกมา